สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เช่นเดียวกับสร้อย Rose Quartz นะฮะ แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code เช่นเดียวกันนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะฮะ แล้วไปเริ่มต้นพร้อมๆกันครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ถ้าเราต้องการบอกอะไรคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะสำหรับชาวราศีพิจิกตั้งสมาธินะครับผมฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์พิมพ์โชคดีเทวรักษ์ตั้งสมาธินะฮะนี่คือพลังงานของคุณนะครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะพลังงานจากอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ คุณได้คุณได้ Eight of Swords อืม คุณได้ Eight of Swords นะครับผมข้อจำกัดอืมชาวราศีพิจิกฮะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณเองพยายามจะแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวคุณเองยังมองไม่เห็นทางออกอยู่นะเดี๋ยวเรามาร่วมดูซิว่า คุณเองจะหาทางออกจากปัญหาในลักษณะนี้ยังไงเหมือนกับ เอ่อคุณเอง รู้สึกไม่มีอำนาจไม่มี ไม่มีตัวตนไม่มีหนทางที่จะแก้ไขได้นะฮะจริงๆแล้วผมคิดว่า Eight of Swords เนี่ยมันหมายถึงคุณเองอยู่ใกล้ปัญหาแล้วคุณเองก็เลยกลายเป็นมองเห็นแค่ปัญหาจริงๆแล้วมันเหมือนกับ เอ่อคุณเองมองปัญหาสำหรับตัวคุณเองในอดีตอ่ะ ถ้าคุณคือคุณเองเห็นปัญหาในในปัญหาตอนที่คุณอยู่ตรงตรงนั้นนะเป็นเรื่องใหญ่แต่เวลาคุณเองมองกลับไปมันกลายเป็นเรื่องตลกนะมันเหมือนกับมันมี สุภาษิตอันหนึ่งของของฝรั่งนะฮะคือเวลาคุณเห็นปัญหาณปัจจุบันมันกลายเป็น monster มันกลายเป็นปีศาจแต่ถ้าเกิดคุณเองมองปัญหานั้นจากอดีตนะ คือมองมองปัญหานั้น กลับมาย้อนกลับมาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าปัญหานั้นเป็นตัวตลกไม่ใช่ monster ละ <laughs> เออมันเป็นลักษณะอ๋อเออโอเคโอเคโอ้ดูเหมือนมันจะไม่มีทางออกมันเหมือนจะแบบ เออนั่นแหละหลายๆเรื่องคุณลองมองดูยกตัวอย่างอย่างเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ที่แบบโอ้โหโรคอะไรที่แต่มีทุกอย่างหยุดหมดเลยนะฮะเรามองกลับไปอ๋อโอเค เออมันก็เป็นเรื่องมันเป็น monster นะขณะนั้นแต่มันกลายเป็น มันก็ไม่เชิงมันอาจจะเป็นตัวตลกแต่อาจจะเป็นตัวตลกที่ รุนแรงนิดนึงหรือว่าก็สร้างความ เขาเรียกอะไรก็สร้างความ มีปัญหาให้สำหรับมันแต่ว่า มันก็เหมือนกับที่ ที่เราทราบกันอยู่นะหลักการของพุทธศาสนาและการ impermanent หรือความไม่เที่ยงนั่นเองก็คือมีเข้ามาเกิดนะฮะแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปทั้งนั้นนะครับ โอเค คุณได้ uh, The Hierophant Eight of Cups และ Eight of Wands อืม Eight of Cups คู่ Eight of Wands เป็นลักษณะที่เอ่อ ต้องใช้ทั้งการลงมือทำแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจแสดงว่าในอดีตเนี่ยผมคิดว่าคุณเอง ได้ปรึกษาหารือนะฮะคุณได้ The Hierophant The Hierophant เหมือนครูบาอาจารย์เหมือนกับ ปัญหาเนี้ยคุณเองได้ปรึกษาหรือปัญหาเนี้ยคุณเองได้เหมือนกับ ผ่านการคิดมาแล้วอาจจะได้แนวคิดอะไรบางอย่างแนวทางอะไรบางอย่างมาแล้วในอดีตนะฮะแต่ว่า อืมคุณเองกลับยังแก้ไขปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นแสดงว่าปัญหาเหล่านั้นนี่อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวตน แก้ไขปัญหาเก่ายังไม่ถูกที่คันหรือว่า เอ่อในสถานการณ์นี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองยังลงทุนลงลงมือทำยังยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่า The Hierophant เป็นลักษณะที่เป็นคำเป็นคำเป็นคำแนะนำยังไม่ได้เป็นพิธีการยังไม่ได้เป็นการลงมือทำในขณะที่ Eight of Wands และก็ เอ่อ Eight of Cups เนี่ยเป็นลักษณะที่เริ่มต้นที่จะเริ่มลงมือทำในอดีตโอเค เป็นลักษณะที่คุณเองพยายามที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างทดลองแก้ไขอะไรบางอย่างในอดีตนะแต่ว่า อย่าง คือโดยชัดเจนอยู่แล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหายังคงอยู่แสดงว่าไอ้ที่ทำในอดีตอ่ะมันไม่ work นะ คราวนี้ในปัจจุบันคุณได้ Queen of Wands Ten of Swords Queen of Swords อ๋อโอเคในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ ผมคิดว่าคุณเองอาจจะทำทำไปในอดีตตัดสินใจอาจจะมาถูกทางแล้วก็ได้แต่ว่าเจอตอผมคิดว่าหมอคะแล้วใครคือเจคือใครคือตอ ตอคือใครตอตู่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่คนละนั่นนะ เจอตอนะฮะ Queen of Swords คนนี้แหละ คนนี้คือตอของคุณคนนี้แหละคือคนที่ คนที่ขัดขวางไม่ให้เกิด ไม่ให้คลี่คลายไม่ให้เกิดความสำเร็จตรงนั้นแต่ละคนนะของชาวราศีพิจิกก็มีศัตรูมีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าลองดูครับว่า เอ่อใครคือคนที่เป็นศัตรู ผมรู้สึกว่าศัตรูเนี่ยถ้าเป็น Queen of Swords เนี่ยตัวคุณเองเอาศัตรูไว้ใกล้เกินไป คุณเองอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับ ณ ปัจจุบันนะ ถึงมองไม่เห็นแต่ว่าได้รับผลเต็มที่เหมือนกันนะ <laughs> ได้รับผลเต็มที่นะ อาจจะเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวคุณเองรู้แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ได้นะอืมอันนี้ก็น่าเห็นใจอยู่นะฮะแล้วคุณเองจะต้องทำอะไรหรือทำอะไรได้บ้างนะฮะ ในอนาคตคุณได้ The Hermit และคุณได้ The Lover และคุณได้ Eight of Swords น่าสนใจมากๆนะฮะแต่ว่านี่คือ strategy ที่ Tarot บอกมานะครับอันที่หนึ่งคือ Eight of Swords การตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว The Lovers กับ The Hermit เป็นพลังงานที่แยกกันหรือตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ผมรู้สึกว่าการแก้ไขปัญหานี้เป็นการแก้ไขที่อันที่หนึ่งเลย ถ้า แยกไม่ได้จัดการไม่ได้ก็เอาเขามาไว้ใกล้ชิด คุณเคยได้ยินว่าเก็บมิตรไว้ใกล้ตัวเก็บศัตรูไว้ใกล้ตัวมากกว่าไหม นั่นแหละ โอเค keep your enemy closer keep your friends at heart but keep your enemy closer คือ เก็บเพื่อนเอาไว้ใกล้ๆตัว แต่เก็บศัตรูเอาไว้ชิดมากกว่าเพื่อน <laughs> โอเคไหมคือนี่คือ strategy ที่ Tarot บอกมานะไม่ได้ไม่ได้เนี่ยคุณได้ The Lovers กับคุณได้ The Hermit เป็นลักษณะที่ปลีกวิเวกบวกกับพลังงานที่รวมตัวกัน เพราะฉะนั้นเป็นลักษณะที่โอเค ถ้าหลีกหนีไม่ได้นะฮะก็ต้อง if you if if you cannot avoid them join them เป็นลักษณะที่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เอา ก็ จัดการให้เห็นในสายตาเลยไม่ได้ join คำว่า join them นี่ไม่ได้หมายความว่าทำแบบนั้นเหมือนกับเขานะแต่หมายถึงเอาเขามาอยู่ในสายตาเอาเขามาอยู่ใน scope ของการควบคุมนะฮะหมอคะถ้าทำแบบนี้แล้วยังไม่ work หนูต้องทำไง สแกน คิว อาร์ code เข้ามาคุยกันดีกว่านะฮะปรึกษาส่วนตัวนะครับ สแกน คิว อาร์ code อ่ะ ในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะหมอปองใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมเกณฑ์ราศีดูในรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างนะฮะ descriptions นะแล้วก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะฮะติดต่อปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ code นะครับแล้วก็เรื่องของสร้อยที่ระลึกระหว่าง Rose Quartz และก็ Red Ruby นะฮะ ติดต่อมาทาง ไลน์ สแกน คิว อาร์ code เช่นเดียวกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผม อ่ะ เราเริ่มต้นมีอะไรรอคุณอยู่ในเชิงของโหราศาสตร์นะฮะในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวอาทิตย์นะครับผม Sun Trine Chiron อ่ะโอ้โห เวลาใคร ใครดูหมอปองนะ แล้วพอพูดถึงไครอนนะ เป็นอะไรที่ทุกคนถ้าเป็น เอฟ ซี ถ้าเป็นผู้ติดตามเนี่ยก็จะรู้กันว่าตื่นเต้น เพราะมันคือมันคืออะไรครับ มันคือผลที่ได้ทำไว้ในก่อนหน้านี้ แล้วเวลา Sun Trine Chiron ก็เป็นช่วงเวลาที่ผลลัพธ์เหล่านั้นน่ะได้ส่งคืนแล้ว ใครทำดีนะฮะ ได้ดีแน่นอนนะฮะ ใครทำชั่วนะครับผมหรือทำได้ไม่ดีนัก ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะครับผมแน่นอนฮะ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราจะเรียนรู้ให้มากที่สุดจากข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับผม Sun Trine Chiron Powerful day for healing your confidence นะฮะ ในประเด็นนี้ Sun Trine Chiron เป็นช่วงเวลาที่คุณเองขาดความมั่นใจ คุณเองขาดความ รอบคอบในประสบการณ์ที่คุณเคยทำมานะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังหนึ่งที่คุณเองว่าอ๋อโอเคเฮ้ยขับรถมานานแล้วนะฮะ คุณรู้เปล่าว่า อุบัติเหตุเนี่ยตามสถิติเนี่ยจะเกิดเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่เป็นช่วงที่เพิ่งขับรถใหม่ๆนะครับผม เพราะว่าเพิ่งขับรถใหม่ๆเนี่ยซ้ายขวาเช็คสัญญาณไฟนะฮะ ป้าย speed limit นะฮะที่ไทยอาจจะไม่เท่าไหร่ที่อเมริกานี้จะมี speed limit แล้ว เขา บังคับกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่มาแรกๆก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเฮ้ย เออเดี๋ยวดูไฟแดงเดี๋ยวดูคนเดี๋ยวดูดูนู่นดูนี่นะฮะระมัดระวังนะครับผมช่วงเวลานี้ไม่ค่อยเกิดข้อผิดพลาดหรอกครับเพราะว่าเกรงเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เกรงหรอกก็คือระมัดระวังเต็มที่ ไอ้ช่วงที่ขับคล่องๆแล้วเพลินๆแล้วเนี่ยดูนู่นนี่นั่นแหละนั่นแหละมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบแวบเข้ามาแล้วทำให้เราผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นระหว่างไอ้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ช่วงที่จะเปลี่ยนผ่านจากความเป็นนูบหรือความเป็นไม่เขาเรียกอะไรไม่ชำนาญการไปเป็นช่วงที่ชำนาญการเกิดทุกๆอย่างนะฮะขับรถนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดีตอนที่ทำงาน แล้วลงตัวลายการผลิตนะฮะสายการผลิตครั้งแรกนี่ก็จะตื่นเต้นนะครับผมก็ระมัดระวังเอาไปทุกอย่างนะฮะเอากระดานเขียนเอา iPad เอาทุกอย่างไป charger อะไรเข้าไปหมดนะฮะไอ้ช่วงที่มันจะทำผิดกฎของของของ shop floor ของโรงงานนี่จะเป็นช่วงที่ ทุกอย่างโปรหมดแล้วอ้าวลืมลืมล้างมือลืมใส่ถุงมือนะลืมเหน็บถุงมือเข้าไปใต้เพราะว่าไอ้โรงงานสายการผลิตที่ผมทำมันเป็นโรงงานเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์แล้วเขาควบคุมฝุ่นเพราะฉะนั้นก็จะมีกฎเรื่องของ cleanliness หรือความสะอาดเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะฮะเออเขาจะกำหนดว่าในหนึ่ง ในอากาศเนี่ยหนึ่งลูกบาศก์ ฟุต cubic foot เนี่ยจะต้องมีฝุ่นไม่เกินกี่ particle particle แบบนั้นเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเออไอช่วงแรกๆเนี่ยทำเป๊ะมากๆนะไอช่วงที่จะผิดพลาดหรือมีปัญหาเนี่ยก็คือช่วงที่ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างความไม่ไม่ชำนาญไปเป็นเรื่องของความชำนาญน่ะส่วนไอ้ที่ชำนาญแล้วอ่ะก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็แก้แก้ไปนะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในช่วงเเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะ มองข้ามอะไรบางอย่างนะครับหรือ ซันนะฮะ ดาวอาทิตย์นี่จะฉายข้อผิดพลาดบางอย่างหรือ ให้คุณบางอย่างตอบแทนคุณบางอย่างตอบแทนผลลัพธ์บางอย่างกับ ผลของการกระทำของคุณนะฮะ <coughs> ผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ subscriber ของ เอฟ ซี นี้เนี่ย ในช่องนี้เป็นช่องที่ ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นก็จะได้ผลที่ดีนะครับผมสำหรับใครที่ทำแล้วแล้วอาจจะมีข้อผิดพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็แก้ไขมันนะครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเช็คผลนะฮะ ต่อไป Venus Square Uranus โอ้ Venus Square Uranus นี่ ในสัปดาห์นี้นี่มีเรื่องที่เขาเรียกอะไรแก้ไขข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าดื่มด่ำกับผลประโยชน์ที่ดีที่เราได้ทำไปตะกี้บอกไปแล้วนะว่า Sun Trine Chiron เป็นช่วงเวลาใครทำดีได้ผลลัพธ์ดีใครทำไม่ดีอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ ไม่ได้ตามคาดหวังแต่ว่าให้มองว่าเราจะเอาไปแก้ไขยังไง Mercury นะครับผมเอ้ยโทษที Venus Square อ่า Uranus เป็นลักษณะที่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้จะมีปัญหานะฮะทะเลาะกับเจ้านาย มีความขัดแย้งกันคิดไม่เห็นลงรอยไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานกับแฟนนะครับผมเพราะว่า Venus หมายถึงอะไรหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะในทุกรูปแบบอย่างที่ผมบอกไปในภาพของโหราศาสตร์เนี่ยเราจะดูภาพกว้างเขาเรียกว่า Mundane Mundane Astrology นะครับผม Mundane Astrology แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้น Mundane Astrology นี่จริงๆแล้วพัฒนารูปแบบมาจากตัวสิ่งที่เขาเรียกว่า Universal Astrology Universal Astrology คือ การดูดาวจรการดู transit ทั้งหลายนะฮะดาวจรทั้งหลายที่ตำแหน่งในปัจจุบันเนี่ยว่ามีผลต่อ ต่อ ต่อคนเราหรือว่า individual ปัจเจกบุคคลยังไงนะครับ Mercury Station Retrograde in Virgo อ่าตอนนี้แหละ การเจรจาการพูดคุยอาจจะมีการย้อนถอยหลังนะฮะ ใครที่คาดหวังว่าจะปิด ปิดการเจรจาเซ็นสัญญาหรือทำเขาเรียกอะไรทำข้อตกลงในในทำสัญญาในช่วงเวลานี้ ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องเอามาแก้ไข เอามาปรับปรุงเอามา มีการเปลี่ยนแปลง และโดยเฉพาะสำหรับใครที่ยิ่งแล้วใหญ่ไม่ได้มี ไม่ได้มีสัญญาไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรนี้ก็จะยิ่งลำบากเพราะว่า มันจะมีลักษณะที่ ไม่ได้เป็นไปตามที่พูดคุยกันไว้เพราะฉะนั้นในเรื่องสัญญาในเรื่องการต่อรองไม่แนะนำเลยนะฮะใครที่อยากจะปิดการขาย ในหน้าที่ดินหรืออะไรพวกนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้อยากจะให้เพลาๆลงนะครับผมให้เป็น priority รองๆนะฮะในช่วงเวลานี้ควรทำอะไรอะถ้าไม่เจรจาไม่พูดคุยแล้วทำยังไง จริงๆแล้วช่วงเวลานี้ผมมองว่า Mercury Station Retrograde เป็นช่วงเวลาที่ ไหนๆมันจะมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขใช่ไหม เราไปดูซิว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยเราจะ ปรับ ให้มันเข้ารูปแบบหรือว่าให้มัน เดินหน้าต่อไปได้หรือว่าให้มันมีประโยชน์มากมากที่สุดยังไงมากกว่าในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะเขาบอกอะไร Mercury Station Retrograde นะ time to rethink อ่าเป็นเวลาที่เราจะทบทวนนะ rethink นะหรือแม้กระทั่ง create new ideas คือคิด เขาเรียกอะไรความคิดทบทวนที่ต่อยอดจากจากเรื่องที่มันผ่านมาซึ่งบางทีรูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะเดิมและมันอาจจะเออดีกว่าเดิมนะครับผม revise นะอ่ามีช่วง revise reorganize นะฮะใครรู้จักคำว่า reorganize บ้างนะฮะถ้าใครอยู่ในบริษัท ใหญ่หรือว่าบริษัทอเมริกันนี่จะจะเจอค่อนข้างบ่อยเลยคือย้ายองค์กรมีการปรับผังองค์กรเราไปเป็นหัวหน้าเขาเอากลายเป็นลูกน้องเขาเอาไป dot line หรือว่าไปเป็นลูกน้องของอีกแผนกนึงเพื่อที่จะไปทำงานในกว้างนะครับผม ถ้าคุณทำงานในบริษัทอเมริกันเนี่ยคุณก็จะให้เป็นเขาเขาจะ พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า subject matter expert หรือ เอส เอ็ม อี subject matter expert ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นคราวนี้ไอ้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องนั้นบางทีอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลายๆหลายๆงานหลายๆแผนกหลายๆกลุ่มเพราะฉะนั้นอาจจะโดนแย่งตัวหรือบางทีเรามีหัวหน้าสองคนหรือสามคนเออนะลูกน้องไม่มีแต่มีหัวหน้าสามคนนะสั่งงานทั้งสามคน <laughs> เออก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตั้งรับนะผมบอกแล้วว่า Sun เอ่อ Sun Trine Chiron เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกอะไรดีถ้าเกิดคุณเองทำได้ดีในช่วงเวลานี้คุณเองก็จะผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์สำหรับเจ้านายทั้งสามคนหรือมากกว่านั้นของคุณนะเป็นช่วงเวลาที่ก็เป็นเรื่องของการทดสอบเป็นการพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับผมคุณมีฝีมือมากน้อยแค่ไหนนะฮะอืม ตั้งแต่คือถ้าจะบอกนิดนึงในส่วนของ demographic หรือว่าประชากรของช่องนี้มันเริ่มที่ สิบแปด อายุ สิบแปด นะครับผมแล้วก็ประกองอยู่ที่ประมาณอายุ สามสิบ นะแล้วก็ไล่ไปจนถึง สี่สิบ วัยทำงานน่ะเพราะฉะนั้นประชากรส่วนใหญ่ผมคิดว่าในช่วง สามสิบ นี่คือเป็นวัยทำงานใช่ไหมล่ะเออในช่วงเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าจะมีการปรับผังองค์กรมีการ กระจายงานนะครับผมใครที่ overload นี่ผมบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณเองต้องฉกฉวยโอกาสของคุณนะว่าเออพี่คะ เออหนูไม่ไหวแล้วหนูดูโปรเจกต์อยู่ สิบห้า โปรเจกต์นะถ้าพี่จะเอาให้หนูไป dotted line หรือให้หนูไปขึ้นกับอีกหัวหน้าหนึ่งเนี้ยหนูจะต้องรับงานขนาดไหนต้องมีคนมาแบ่ง โหลดงานของหนูออกไปนะไม่งั้นหนูจะไม่สามารถมีเวลาว่างไปทำหน้าที่อื่นได้นะฮะโอเคมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะไม่ต้องเขาเรียกอะไรจะไม่เอออห่อหมกนะจะไม่เอออห่อหมกคุณเองจะต้อง speak up หรือว่า ยกมือคือพูดสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับผมโอเคไหม ในสถานการณ์นี้อ่าเพราะฉะนั้น rethink rewrite reorganize นะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดในช่วงเวลานี้เพราะว่ามัน retrograde ไหนๆ in Virgo Virgo จะโฟกัสในเรื่องของ health หรือสุขภาพนะครับผมโฟกัสในเรื่องของ habit เรื่องของสิ่งที่คุณเองทำเป็นกิจวัตรประจำวันทำเป็นนิสัยนะฮะและอันที่สามคือเรื่องของ work efficiency หรือประสิทธิภาพในการทำงานผมบอกแล้วว่าประชากรของช่องนี้ส่วนใหญ่จะกองอยู่ในวัยทำงานใช่ไหมสามสิบนะฮะไหนใครทำงานอยู่บ้างนะฮะ <laughs> พิมพ์โชคดีเทวรักษ์ทำงานพิมพ์โชคดีเทวรักษ์ทำงานอ่ะคุณอยากจะโชคดีในงานของคุณไหมล่ะพิมพ์โชคดีเทวรักษ์ในการทำงานของคุณนะครับ อ่าแล้วก็ work efficiency ประสิทธิภาพในการทำงานอ่าหมอคะแล้วไม่แคร์คนที่เพิ่งกำลังเรียนหรือว่าเพิ่งจะเอ่อเขาเรียกอะไร finish college จบจากมัธยมหรืออะไรอย่างนี้กำลังจะไปที่มหาลัยบ้างเลยเหรอเออก็ก็ใช่แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยนะคุณเองก็ต้องเข้าใจนิดนึงเรื่องของการเรียนถ้าผมบอกว่า reorganize เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะมีการเปลี่ยน major เปลี่ยนเอ่อเขาเรียกอะไร major minor วิชาหลักวิชารองของ ของคณะของคุณหรือกลุ่มความรู้ของคุณหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อาจจะทำงานอิสระเนี่ยไม่ได้ทำงานในองค์กรแล้วก็ไม่ได้เรียนอยู่ด้วยคุณเองอาจจะไปเหมือนหาคอร์สที่ตัวคุณเองสามารถใช้งานได้ในในการกิจการค้าขายของคุณอะไรแบบนั้นนะครับผมต่อไปนะฮะ Mars Square Saturn โอ้ Mars Square Saturn นี่เป็นอะไรที่สนุกสนานมากครับผมเพราะว่า Mars คืออะไรครับคือการลงมือทำนะคราวนี้ มันจะเป็นลักษณะ ช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าหงุดหงิดเต็มที่นะฮะเออหงุดหงิดเต็มที่เลยเพราะอะไรเขาบอกว่า frustration possible the most frustration possible เป็นลักษณะที่ผมบอกว่าอ้าวโอเค ถ้า Mars เนี่ย trine กับ Saturn ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำการเขาเรียกอะไร เปลี่ยน action ให้เป็นของจริงได้ได้อย่างลงตัวนะ แต่คราวนี้มัน square พอมัน square มันเป็นยังไง พอมัน square มันเป็นลักษณะที่ เฮ้ย ห้ามทำอ่ะ ไม่ให้อ่ะ ไม่ยอมขัดขวางอุปสรรคนะครับผม และถามว่ามีทางให้ไหม มีคำแนะนำแนะนำอะไรให้ไหม No ไม่มี ไม่ให้ ขัดขวางอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้คุณเองจะรู้สึก frustration หรืออึดอัด งุดงิด <laughs> งุนงิดนะฮะ ในหลาย ๆ เรื่องของคุณนะครับผม ไม่ว่าจะงานบางทีอาจจะ frustrate เรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ อยากอยากจะไปเล่นเกมบ้านเพื่อนอ่ะทำไมไม่ให้ไปอ่ะ อันนี้พูดไม่ใช่พูดกับแม่นะ อันนี้พูดกับภรรยา <laughs> อยากไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ อยากไปบ้านเพื่อนไปเล่นเกมบ้านเพื่อนนะทำไมไม่ได้ เออ เป็นลักษณะนะอาจจะหงุดหงิดหงุดหงิดในเรื่องของความสัมพันธ์หงุดหงิดในเรื่องของเอ่องานหงุดหงิดในกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะนั้น frustration possible instead push pushing forward นะ build slow and strong นะครับผมอ่าโอเค ไม่ให้ไปใช่ไหมอ่างั้นก็เดี๋ยวขอโอกาสหน้านะ ขอโอกาสหน้านะ แล้วก็นับรวมได้ สิบ แล้วค่อยไป หนึ่ง ครั้ง <laughs> นะครับผมเพราะเขาบอกว่า build slow and strong เป็นลักษณะที่อ่ะค่อยๆไป ไม่ให้ไปก็ได้แต่ว่าเเดี๋ยวขอขออะไรติดไว้คราวหน้าในลักษณะนั้นนะครับผม ปิดท้ายช่วงนี้เป็นยังไงนะ ช่วงนี้ Sun conjunction Mercury Cazimi โอ้โอเค Mercury Cazimi เรื่องของการสื่อสารโจ่งแจ้งสว่างโดดเด่นไสวนะฮะ The moment of clear insight amid retrograde uh, fogs ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้ Mercury retrograde อยู่ มันก็จะเขาเรียกว่ายกเลิกมีข้อขัดขวางการเจรจา อาจจะล่าช้ามีการเพิ่มเงื่อนไขอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอ Sun เข้าไปปุ๊บ ให้ใช้เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อะไรที่ทำให้มันเดินถอยหลัง อะไรที่ทำให้มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อ่ะไขให้กระจ่าง เขียนลงไป เจรจาลงไป พูดคุยลงไป เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ โอเคไหม